I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start.
ถ้าเอารูปลงเพจก็ไม่ใช่เชิงสวยงามนะครับ เป็นเชิงตลก อยากดูเฮ้ย เอามือเอื้อมมาเอื้อมมือช่วยกันด้วยน้องตี
Baby, I
น้องตาโอ้โหนี่
been a rough
จะดีเหรอครับ ดี
We make it to our super
สวัสดีครับ ผมชนัทนะครับจากเพจ CPix นะครับ แล้วก็ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ TTL มองผ่านเลนส์อีกแล้วนะครับ ข้างหลังนี้ดูเป็นตึกแถวนะ แต่จริงๆเป็นคาเฟ่นะครับ ชื่อ Beaker and Bitter นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันข้างในนะ ว่าจะถ่ายรูปเป็นยังไง ตอนนี้น้องนางแบบยังไม่มานะครับ เดี๋ยวมาแล้วเราจะมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ ไปเจอกัน ก็ก่อนจะไปรับชมกันก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับร้าน Beaker and Bitter นี่นะครับ ดั้งเดิมเขาก็เป็นโรงงานยามาก่อนนะครับ แล้วก็มีการ renovate จนกลายเป็นคาเฟ่แล้วก็ co-work space ที่มีสไตล์เลยทีเดียว แล้วก็ไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างนะครับ อาหารเมนูเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ได้ออกแบบมาเหมือนกับเราอยู่ในห้องแลบ ทำให้การถ่ายรูปของเราในวันนี้ดูมีเรื่องราวมากขึ้น ส่วนเมนูที่ผมสั่งมาทานนี้ก็คือคาราเมลไอซ์ลาเต้แล้วก็แฮมชีสบัตเตอร์ครัวซองนะครับ นอกจากนั้นทางร้านยังเตรียม prop ต่างๆไว้ให้เราถ่ายรูปด้วยนะครับ แต่งตัวกันเป็นนักวิทยาศาสตร์เลยทีเดียว
Do you know I'm posted right up in your driveway?
และนี่ก็คือโฉมหน้าของนางแบบของเราในวันนี้นะครับ เธอชื่อน้องก้อยนะครับ และวันนี้เธอก็จะสวมบทเป็นนักวิทยาศาสตร์ให้เราทั้งวันเลย
Proud. I'ma find you and I'ma get you.
แล้วก็เอามา วาง
Sticking to your hair just like I'm Cantu.
ของเล่น เราตรงนั้น
It's a couple things in life I make amends to, but owing me some money, hell no, this a no can do.
อันนี้น้องก้อย ห้องแรกที่เรามาถ่ายกันนี้นะครับ ก็ดูเหมือนจะเป็นห้องเก็บสารเคมีนะครับ ซึ่งก็มีอ่างล้างมือ แล้วก็ชั้นวางสารเคมีอยู่ด้านหลังนะครับ แต่มันอาจจะดูเรียบๆไปสักหน่อยเราเลยใช้ไฟ แอล อี ดี สีสองดวงตกแต่งด้านหลัง
Man, give me my money.
ในห้องมีตะแกรงเหล็กอยู่อันนึงนะครับ เราก็คิดว่ามันน่าจะเอามาเป็น prop ได้
You think I forgot about all them payments? Boy, I'm on your ass with my mask on just like I'm Jason. I know that you bounded to get complacent. Pop out the smoker
พอเราจะเปลี่ยนมุมถ่ายเป็นมุมก้มนะครับ เราก็เลยต้องเอาไฟสีลงมาเป็นฉากหลังที่พื้น
just like I'm Peyton. You need to get my money, come on. This ain't no sweet life, I'ma need to get my bread and no song. You want I G and your Da Vinci and your shirts be be long. But in real life, you broke it then up
ห้องนี้ก็จัดเหมือนเป็นห้องเอ็กซเรย์นะครับ ซึ่งแสงในห้องก็มี contrast ค่อนข้างสูง เราก็เลยให้น้องก้อยเล่นเป็นหมอให้เราซะหน่อย
And had you curving up that hill just like a turnpike. Give me that, give me that money. Give me that, give me that money. Give me that money. Give me that, give me that money. Give me that, give me that money. Damn.
มุมนี้เราก็จะใช้ฟิล์มเอ็กซเรย์เป็นฉากหลังนะครับ แต่เนื่องจากฉากหลังแสงค่อนข้างจ้ามากนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องใช้ไฟ แอล อี ดี เปิดหน้าไว้
Give me that money. Give me that, give me that money. Somebody owe you some money. Give me that, give me that money. Do y'all know somebody?
คราวนี้เราจะใช้เลนส์วายเก็บบรรยากาศทั้งหมดนะครับ ขอหน้าแบบเนิร์ดๆเลยครับน้องก้อย
Give me that money. Jamal owe you five dollars. Give me that money. Tony owe you ten. Give me that money. Yeah.
ห้องนี้ก็เป็นห้องมืดๆธรรมดานะครับ แต่ลองดูแสงสีเหลืองข้างหลังนั่นสิครับ ให้บรรยากาศเหมือนโรงงานร้างเลยทีเดียว
Damn. Give me my money.
พักจากการถ่ายรูปมาดูเมนูที่น้องก้อยสั่งกันนะครับ อันนี้เป็นชาพีชนะครับ เสิร์ฟมาในขวดบีกเกอร์ ให้บรรยากาศเหมือนเป็นห้องทดลองจริงๆ
This the way for you. Any longer, I'ma have to call Fredo. Get the hammer, then he spread you like.
และนี่ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะครับ มีบันไดวนขาวๆมินิมอลอยู่กลางร้าน เราก็จับน้องก้อยไปนั่งสวยๆลองถ่ายรูปดูก่อนหลังจากถ่ายสวยๆจบลงแล้วนะครับ เราก็จำลองสถานการณ์สารเคมีรั่วไหลในโรงงานนะครับ ลองมาดูสภาพนักวิทยาศาสตร์หนีตายกันและนี่ก็เป็นชั้นสองนะครับ เป็นเหมือนสะพานลอยฟ้าที่เชื่อมระหว่างตึกทั้งสองข้างเอ๊ะ ข้างล่างเขาทำอะไรกันอยู่น่ะ ตำรวจมากันเต็มเลย ฉันเกาะกรงดูดีกว่า ก็เกาะกรงดูตำรวจไปแล้วนะครับ รอบนี้ให้น้องก้อยลองส่องผู้ชายจากข้างบนนะครับ ดูสีหน้าน้องก้อยสิครับ เปลี่ยนไปจริงๆ แล้วเราก็มาเจอนักวิทยาศาสตร์โรคจิตกำลังค้นคว้าผลงานของเขา
ฮะเออ floppy disk นั่งดูซิ อันนี้เป็นผลงานของฉัน ผลงานของฉัน ผลงานของฉัน <laughs> นี่ เหล็กไหม
เฮ้ย เฮ้ยมันติดได้ด้วยเหรอพี่
นี่ มันเป็นแม่เหล็กจ้า
ดี
ได้ rim light สีแดง ชุบแล้วก็เปิดหน้าด้วยสีขาวนี่
ที่ประตูกระจกนะครับ ก็มีสูตรเคมีเขียนเอาไว้เต็มเลย ไหนเราลองมาใช้เป็นโฟกาวกันดู และ prop อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ทางร้านเขาเตรียมไว้ให้นะครับ ก็คือหูฟังแพทย์นะครับ ไหนลองมาฟังเสียงหัวใจเธอดู Safety Wall สอง ขณะนี้เรากำลังพบนักวิทยาศาสตร์ถูกไฟดูดอยู่ตรงข้างเครื่องจักร สภาพไม่น่าดูเลยครับ ฉากนี้เราก็ถ่ายจำลองเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์กำลังดูกระดานอยู่นะครับ ลองมาดูสภาพนักวิทยาศาสตร์กันบ้างว่าเป็นยังไง ตรงนี้จะมีคอมพิวเตอร์รุ่นเก่านะครับ แล้วก็หนังสือวางอยู่เต็มเลย เราลองใช้เป็นฉากหน้า แล้วก็ถ่ายไปให้เห็นหลังร้านนะครับ สวยดีนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขานั่งทานอาหารกันจริงๆนะครับ ซึ่งโต๊ะเขาก็จะมีบิ๊กเกอร์เปล่าๆ ตกแต่งเรียงรายกันเอาไว้เต็มเลย แต่ว่าบิ๊กเกอร์เปล่าก็อาจจะไม่สมใจเราพอนะครับ เราก็เลยเอาขวดชาพีชเมื่อสักครู่นี้มาเป็น prop ถ่ายรูปต่อ
유난히도 감 감한 밤에 나 홀로
ก็มาถึงฉากสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ บอกตรงๆผมชอบมากๆเลยนะครับ เราสามารถสร้างฉากต่างๆ ถ่ายรูปได้อย่างมีเรื่องราว ส่วนน้องก้อยก็เล่นใหญ่ซะเหลือเกิน
Yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던
และใครที่ชอบถ่ายรูปแบบมีธีมนะครับ ร้าน Baker and Bitter นี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากจริงๆ อ่ะ ก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
นะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องก้อยมากๆเลยเนาะมาเที่ยวกันนะครับ แบบน่าสนใจมากข้างในนะครับสำหรับรูปทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมโชว์ไว้ให้ใน Facebook Fanpage ของผมนะครับ ชื่อ CPix เนาะไป search หาได้ใน Facebook นะครับ แล้วก็สำหรับ YouTube ช่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและสำหรับน้องก้อยนะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ให้ไปแอบติดตามนะ ใครดูไม่ถึงตรงนี้ไม่ได้ ไอ จี น้องก้อยนะครับนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามของเราแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ได้ค่ะ
나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게.